จังหวัดหนองคาย เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการตลาดสินค้าเกษตร สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองคาย จัดอบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการตลาดสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมที่สำคัญ กิจกรรมเพิ่มมูลค่าผลิตโคเนื้อโคขุนเพื่อเพิ่มมูลค่าโคขุนหนองคายวากิว หลักสูตร การผลิตโคเนื้อโคขุนหนองคายวากิวรุ่นที่ 2 วันที่ 17 มิถุนายน 2563 ที่ห้องประชุมโรงแรมรอยัลนาคราหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองคาย ได้จัดให้มีการอบรมเกษตรกร ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการตลาดสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมที่สำคัญ กิจกรรม เพิ่มมูลค่าผลิตโคเนื้อโคขุน เพื่อเพิ่มมูลค่าโคขุนหนองคายวากิว หลักสูตร การผลิตโคเนื้อโคขุนหนองคายวากิวรุ่นที่ 2 โดยมีนายศุภกร มูลสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดการอบรม นายวิบูลย์ เลิศวัฒนาสมบัติ ปศุสัตว์จังหวัดหนองคายกล่าวว่า จังหวัดหนองคายได้จัดทำแผนพัฒนาจังหวัดหนองคายในประเด็นยุทธศาสตร์จังหวัดหนองคาย เรื่องส่งเสริมการเกษตรยั่งยืน โดยได้มอบหมายให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองคายดำเนินงานโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด โครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อโคขุนหนองคายวากิว ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2559 ถึง 2562 โดยมีผลการดำเนินการดังนี้ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน 1,500 คน แม่โคได้รับการผสมเทียมจากน้ำเชื้อโคพันธุ์วากิวจำนวน 1,693 ตัว และมีลูกที่เกิดจากแม่โคที่ได้รับการผสมเทียมจากน้ำเชื้อโคพันธุ์วากิวจำนวน 499 ตัว ในปีงบประมาณ 2563 จังหวัดหนองคายได้สนับสนุนงบประมาณให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองคายดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2563 โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการตลาดสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมที่สำคัญ กิจกรรม เพิ่มมูลค่าผลิตโคเนื้อโคขุนเพื่อเพิ่มมูลค่าโคขุนหนองคายวากิว หลักสูตร การผลิตโคเนื้อโคขุนหนองคายวากิว โดยมีเป้าหมายเป็นเกษตรกรจำนวน 200 คน การอบรมแบ่งออกเป็น 4 รุ่น รุ่นละ 50 คน การอบรมวันนี้เป็นรุ่นที่ 2 มีเกษตรกรจาก 7 อำเภอประกอบด้วย อำเภอเฝ้าไร่ อำเภอรัตนวาปี อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอโพตาก อำเภอสังคม อำเภอท่าบ่อ และอำเภอสะไคร รวมทั้งสิ้น 150 คน การอบรมจะเป็นการพัฒนาการผลิต ความรู้เบื้องต้นในการเลี้ยงโคเนื้อโคขุน สถานการณ์การเลี้ยงโคเนื้อโคขุน และทิศทางการตลาดในอนาคต และการจัดการแปลงหญ้า พืชอาหารสัตว์ และผลพลอยได้ทางการเกษตร เพื่อลดต้นทุนการผลิตอาหารให้แก่เกษตรกร และการจัดอาหารโคเนื้อโคขุนได้อย่างเหมาะสม ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน